สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนทาง YouTube หลักกับ พี พี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เมื่อนี้นะคะกลับมาพบกับเซลแคทเก๋งสวยเสียงอีสานคนเก่าคนเดิมนะคะพ่อแม่พี่น้องเมื่อนี้นะคะแคทมีอัลติสเข้าใหม่อีกแล้วนะคะลูกค้าสีขาวนะคะ สีสวยๆเลยค่ะ เป็นเจ้าโตโยต้าโคลานติด หนึ่งจุดหก จี โฉมปี สิบแปด ราคาตั้งขายเพียง สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ไมล์อยู่ที่แสนกว่ากิโลนะคะลูกค้าสภาพสวยๆเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องสีขาวนะคะ สีฉ่ำๆเลยค่ะ ด้านหน้านะคะพ่อแม่พี่น้องสภาพสวยๆนะคะ พี่ๆท่านใดนะคะ สนใจนะคะ ติดต่อเข้ามาหาแคทได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สอง แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม เก้า นะคะ พี่ๆท่านใดนะคะกำลังมองหารถไว้ใช้งานนะคะ ติดต่อเข้ามาหาแคทกันก่อนได้เลยนะคะ ไฟด้านหน้านะคะลูกค้าไฟสภาพสวยๆนะคะใหม่ๆฉ่ำๆแบบนี้ค่ะ เป็นไฟฮาโลเจนไฟบ่แตกบ่หัก กระจังหน้านะคะโครเมียมนะคะ สภาพสวยๆเลยค่ะเดิมๆนะคะ สเปคสเปคโรงงานเลยค่ะ ในส่วนฝากระโปรงนะคะลูกค้า สภาพสวยๆนะคะลูกค้าสีบ่มีกลับหรือว่าบ่มีเพี้ยนแน่นอนค่ะ สีเดิมนะคะ เดิมๆจากโรงงาน ไฟสภาพสวยๆนะคะ ลูกค้าหลอดไฟบ่แตกบ่หักค่ะ นิ่งเลยค่ะลูกค้าสภาพสวยๆนะคะ สีสม่ำเสมอสีเดิมๆจากโรงงาน พี่ๆท่านใดนะคะ สนใจฝากติดต่อเข้ามาหาแคทได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สอง แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม เก้า ในส่วนล้อแม็กนะคะลูกค้าแม็กสภาพสวยๆค่ะ เป็นแม็ก two-tone ปัดเงานะคะ เมื่อคืนฝนตกนะคะลูกค้ายางอาจจะเปื้อนในนิดนึงนะคะไม่ต้องห่วงค่ะ เมื่อรับรถนะคะเดี๋ยวแคทเก็บงานสปาให้ค่ะ ได้เป็นยางปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ เจ้าตัวนี้ได้เป็นยางปี ยี่สิบเอ็ด ค่ะ อ่า ได้เป็นแม็กขอบ สิบหก นะคะพ่อแม่พี่น้องอาจจะเปื้อนฝุ่นในเด้อเนี่ย อย่าไปซีเรียสนะคะ เดี๋ยวแคทเฮ็ดเก็บงานสปาให้นะคะ ในส่วนของซุ้มล้อนะคะลูกค้าเดิมๆนะคะ ตัวโช้คนะคะ การแต้มสีเดิมจากโรงงานนะคะ นี่เลยค่ะลูกค้าอักษรนะคะ เครื่องยนต์นะคะ อยู่ครบๆนะคะ สภาพสวยเลยนะคะ ในส่วนของกระจกมองข้างค่ะ มีไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกนะคะลูกค้าอ่า เบ้าจับประตูนะคะลูกค้าสภาพสวยๆค่ะ ตัดด้วยโครเมียมนะคะลูกค้าสีนะคะ เมื่อเปิดประตูนะคะ สีเดียวกันกับตัวรถค่ะ กระจกทุกบานนะคะ เดิมแท้แน่นอนจากโรงงานค่ะรถสภาพสวยๆเดี๋ยวไปมึงในส่วนของ เบาะนะคะลูกค้า ตัว หนึ่งจุดหก จี นะคะเบาะจะเป็นสีเบจนะคะลูกค้าเบาะนะคะ ตึงๆแน่นๆหนาๆเลยค่ะ เป็นเบาะหนังนะคะลูกค้าบ่มีขาดบ่มีชำรุดนะคะ เจ้าตัวนี้ผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน เก้าพัน เท่านั้นนะคะลูกค้าได้อัลติสสวยๆแบบนี้ไปไว้ใช้งาน นี่เลยค่ะลูกค้าเบาะตึงๆแน่นๆหนาๆแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นรถสักครู่นะคะ นี่พ่อแม่พี่น้องกุญแจนะคะ จะเป็นกุญแจแบบ นี่ smart keyless นะคะลูกค้าเนาะนี่นะคะกุญแจอัจฉริยะนะคะ ในส่วนตรงนี้นะคะลูกค้าเป็นปุ่ม push start นะคะ เหยียบเบรกนะคะ แล้วก็กดปุ่มนะคะ นี่เลยค่ะ ห้องเครื่องนะคะสตาร์ทติดนะคะแอร์เย็นๆฉ่ำๆนะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งในส่วนของเลขไมล์ค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะไมล์อยู่ที่หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ดกิโลค่ะ ไมล์เดิมไมล์แท้แน่นอนค่ะ การันตี warranty นะคะ เฉลี่ยอายุการใช้งานแล้วถือว่าหน่อยนะคะลูกค้า พวงมาลัยนะคะลูกค้าสภาพสวยๆเลยค่ะ ลดเสียงเพิ่มเสียงได้ที่พวงมาลัยเลยนะคะ แอร์เย็นเพลงเพราะนะคะพ่อแม่พี่น้อง พวงมาลัยนะคะเดิมๆจากโรงงานค่ะบ่มีริ้วรอยในการใช้งานนะคะลูกค้า สภาพสวยนะคะลูกค้า เดี๋ยวมาเบิ่งในส่วนของนะคะคอนโซลด้านบนนะคะ สภาพสวยๆแบบนี้ค่ะบ่มีริ้วรอยในการใช้งานนะคะช่องแอร์บ่แตกบ่หักค่ะ นี่นะคะ และการในส่วนของนะคะคอนโซลกลางนะคะ ฟัง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้นะคะลูกค้า ฟัง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้นะคะ หรือว่าไปซื้อแนวอันมาใส่นะคะ เสียบโทรศัพท์เอาเนาะ อ่ะเดี๋ยวบัดนี้ ในส่วนของแอร์นะคะพ่อแม่พี่น้องเป็นแอร์บิดเนาะนี่ นะคะ มักเย็นส่ำใดก็บิดเอาเด้อค่ะพ่อพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่ามึงบัดนี้พ่อแม่พี่น้อง หัวเกียร์นะคะสวยๆค่ะเกียร์คันบันไดแบบนี้ค่ะลูกค้ามีที่วางแก้วน้ำนะคะ แกะนะคะ สามารถใส่สัมภาระสิ่งของได้ค่ะ นี่นะคะ สวยนะคะ สีเดียวกันกับตัวรถพร้อมเออสีเดียวกันกับเบาะพร้อมนะคะ นี่พ่อแม่พี่น้อง กระจกนะคะ หรือว่าที่บังแดดนะคะ สภาพสวยๆค่ะบ่มีริ้วรอยในการใช้งานนะคะ ระบบไฟสามารถใช้งานได้ปกติค่ะลูกค้า มีกระจกนะคะ ถ้าอ่าฝั่งคนขับแล้วก็คนนั่งนะคะ ผู้โดยสารข้างๆเนาะมีหมดนะคะพ่อแม่พี่น้องนี่เลยค่ะ เพดานด้านบนนะคะลูกค้าสภาพสวยๆแบบนี้ค่ะ บ่มีริ้วรอยในการใช้งานนะคะ เพดานสวยนะคะบ่มีรอยยันรอยเจิมนะคะลูกค้ารถสวยคุณภาพเกรด เอ นะคะ การันตี warranty ค่ะ แผงประตูนะคะลูกค้าบ่มีริ้วรอยในการใช้งานค่ะ รถบ่ช้ำนะคะพ่อแม่พี่น้องรถสวยเดิมนะคะ นี่นะคะ แผงประตูนะคะ สวยๆเลย เดี๋ยวมาเบิ่งในส่วนของหัวน็อตนะคะ หรือว่าโครงสร้างนะคะ หัวน็อตบ่มีการแกะการไขค่ะโครงสร้างทุกอย่างนะคะเดิมๆค่ะ เดิมสเปคโรงงานนะคะรถทุกคันสามารถตรวจสอบเช็คประวัติศูนย์ได้ค่ะ ที่ไปที่มานะคะ ชัดเจนแหล่งที่ไปที่มาลูกค้าบ่ต้องห่วงเลย นี่เลยค่ะลูกค้าเบาะตึงๆแน่นๆหนาๆแบบนี้ค่ะ ภายในนะคะห้องผู้โดยสารกว้างขวาง ลูกลูกนั่งก็สบายนะคะ ลูกค้าแผงประตูนะคะบ่มีริ้วรอยในการใช้งาน แม็กสภาพสวยๆนะคะ แม็กบ่แตกบ่หักค่ะ พี่ๆท่านใดนะคะ ตัดสินใจได้แล้วนะคะ สามารถโทรหาเซลแคทได้เลยนะคะ โอนจองออนไลน์เข้ามาได้เลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวเซลแคทดูแลให้นะคะ เรื่องไฟแนนซ์ต่างๆนะคะ เปิด พี โอ ต่างๆให้พ่อแม่พี่น้องเองนะคะ ไฟท้ายค่ะ สภาพสวยๆไฟบ่แตกบ่หักโลโก้ทุกอย่างนะคะ เป็นโครเมียมค่ะ นี่นะคะ อัลติสนะคะ ด้านหลังเนาะใส่สัมภาระสิ่งของต่างๆได้มากมายเลยค่ะ ลูกค้านะคะที่กำลังแบบหารถกลับบ้านเนาะปีใหม่นะคะ แคทแนะนำนะคะ อัลติสรถเก๋งแบบกว้างขวางนะคะ สภาพสวยๆค่ะลูกค้ายางอะไหล่นะคะ แล้วก็แม่แรงนะคะ นี่นะคะ อุปกรณ์ถุงมือครบค่ะพ่อแม่พี่น้อง เวลาเดินทางนะคะ รถเสียนะคะ มีอย่างอะไรให้พ่อแม่พี่น้องเปลี่ยนเลยนะคะ รับประกันนะคะ ในส่วนของโครงสร้างทุกอย่างนะคะ เดิมๆจากโรงงาน พี่ๆท่านใดนะคะทำอาชีพใดก็แล้วแต่นะคะ ติดต่อเข้ามาหาแคทกันก่อนนะคะลูกค้าขออย่างเดียวค่ะ มีเอกสารรายได้ประกอบอาชีพนะคะพ่อแม่พี่น้องนะคะบ่ว่าสิค้าขายเกษตรกรนะคะ หรือว่าพนักงานบริษัทนะคะ หรือว่าพี่ๆมีเครดิตบ่มีเครดิตนะคะ สามารถออกรถกับเซลแคทได้ค่ะ แคทยินดีนะคะให้คำปรึกษาแนะนำพ่อแม่พี่น้องนะคะทำอาชีพใดติดต่อเข้ามาหาแคทกันก่อนนะคะ อย่าฟ้าวตัดสินใจเจ้าของว่าเจ้าของสิซื้อรถไว้ใช้งานบ่ได้นะคะ สภาพสวยนะคะ สีเดิมนะคะ สีบ่เพี้ยนนะคะบ่มีกลับสีนะคะ แผงประตูนะคะ สภาพสวยๆค่ะพ่อแม่พี่น้องบ่มีริ้วรอยในการใช้งานนะคะลูกค้าสภาพสวยนะคะ ของผู้โดยสารนะคะ เมื่อรับรถนะคะ แคทเก็บงานสปาให้อีกรอบนึงค่ะ นี่นะคะ แผงประตูทุกบานนะคะบ่มีริ้วรอยในการใช้งานเลยค่ะ สภาพสวยคุณภาพเกรด เอ นะคะลูกค้าเบาะตึงๆแน่นๆหนาๆนะคะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวมาเมืองในส่วนของโครงสร้างนะคะ หัวน็อตค่ะลูกค้าบ่มีการแกะการขาย แผ่นเพจค่ะ แสดงเลขเครื่องเลขถังทุกอย่างชัดเจนนะคะ รับประกันนะคะ ในส่วนของโครงสร้างลูกค้าออกรถไปแล้วนะคะ ไปตรวจสอบพบเจอว่ารถบ่เดิมบ่แท้นะคะ ทางบริษัทนะคะ รับซื้อคืนเต็มจำนวนค่ะลูกค้าซื้อขายกับเซลแคทนะคะบ่ต้องห่วงเลยค่ะได้รถสวยคุณภาพเกรดเอไปไว้ใช้งานแน่นอน พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจหรือว่าอยากซื้อสดนะคะ สามารถซื้อได้เลยค่ะ มีเล่มเอกสารพร้อมโอนนะคะ ลูกค้าเล่มบ่ชำรุดสูญหายนะคะ มีเล่มพร้อมโอนค่ะ พี่ๆท่านใดนะคะ ตัดสินใจได้แล้ว หรือว่าอยากรับชมรายละเอียดตรงไหนเพิ่มเติมนะคะ โทรเข้ามาหาแคทค่ะ แอดไลน์เข้ามาหาแคทนะคะ ขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเซลแคทพาไปเบิ่งในส่วนของห้องเครื่องและก็โครงสร้างนะคะ ไปจ้า มาจ้าพ่อแม่พี่น้องนะคะเฮาก็มาเมืองห้องเครื่องนะคะ ก่อนเมืองห้องเครื่องพ่อแม่พี่น้องมาเมืองมุมกว้างๆกันก่อนนะคะ แนะนำอีกครั้งหนึ่งนะคะ เจ้าสวยๆแบบนี้นะคะ เป็นเจ้าโตโยต้าโคราอัลติส หนึ่งจุดหก ตีชมปี สิบแปด ราคาตั้งขายเพียง สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ลูกค้าสภาพสวยๆเลยนะคะ รับประกันนะคะ ในส่วนของโครงสร้างทุกอย่างนะคะ เดิมๆจากโรงงานค่ะ ฝาครอบเครื่องนะคะ ลูกค้าสภาพสวยๆค่ะ ฝาบ่แตกบ่หักนะคะ เป็นเครื่องสี่สูบนะคะ ลูกค้า ห้องเครื่องนะคะแห้งๆเลยค่ะบ่มีคราบเยิ้มน้ำมันใดๆทั้งสิ้นนะคะเบรก เอ บี เอส นะคะ หรือว่าโครงสร้างทุกอย่างนะคะ เดิมๆจากโรงงานค่ะ เมืองเลยค่ะลูกค้าสภาพสวยๆนะคะคานบ่คดบ่หักบ่งอค่ะ ลูกค้าออกรถกับเซลแคทนะคะ แคทดูแลในส่วนของเหลวหรือว่าแบตเตอรี่นะคะ ระบบไฟระบบเกียร์ให้พ่อแม่พี่น้องหมดนะคะ ลูกค้าออกรถไปนะคะบ่ต้องไปเฮ็ดหยังเพิ่มเติมเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องขับขี่นะคะ เติมน้ำมันเท่านั้นนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะ เครื่องสี่สูบแรงม้าอยู่ที่ร้อยยี่สิบห้าแรงม้าเติมน้ำมันเบนซินนะคะลูกค้าเติมน้ำมันเบนซินนะคะ รับประกันนะคะ ลูกค้าในส่วนของโครงสร้างค่ะ นี่เลยค่ะเดิมๆนะคะ จุดเม็ดอาร์เลี้ยงกันกลมๆสวยๆแบบนี้ค่ะ หัวน็อตยึดฝากระโปรงนะคะ สวยๆเลยค่ะฝากระโปรงนะคะ เดิมๆจากโรงงานค่ะ สติกเกอร์มออกกนะคะ ทุกอย่างค่ะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะยางกระแทกนะคะ สวยๆนะคะ ฝากระโปรงเดิมๆจากโรงงานนะคะ ต้องมีตาปั๊มนะคะลูกค้า สภาพสวยเลยค่ะ แผ่นกันความร้อนนะคะลูกค้าสภาพสวยสมบูรณ์แบบ พี่ๆท่านใดนะคะตัดสินใจได้แล้วนะคะ โทรเข้ามาหาแคทได้เลยค่ะ ที่เบอร์ศูนย์เก้าห้า สองแปดหนึ่ง ห้าหนึ่งสามเก้าสามารถออกรถได้ทุกอาชีพค่ะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ มีรายได้อาชีพที่ชัดเจนค่ะ ออกรถกับเซลแคทได้ตั้งแต่อายุ สิบเก้า ปีถึง หกสิบ ปีนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดตัดสินใจได้แล้วนะคะ ติดต่อเข้ามาหาแคทได้เลยค่ะสำหรับมื้อนี้นะคะ ถ้าเซลแคทบอกผิดประการใดเนาะ ผิดพลาดประการใดนะคะพ่อแม่พี่น้องการต้องขออภัยนะคะสำหรับพี่ๆอยู่ต่างจังหวัดนะคะถ้าถ้าได้รับชมคลิปนะคะบ่ว่าพี่ที่ทำอาชีพใดนะคะ ติดต่อเขามาหาแคทกันก่อนนะคะ ถ้าลูกค้าอยากได้รถสวยคุณภาพเกรด เอ ไว้ใช้งาน แคทดูแลนะคะแล้วก็บริการนะคะอย่างเต็มที่นะคะสำหรับมื้อนี้นะคะเซลแคทนะคะ ก็ต้องขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะคะ ก่อนลาไปพ่อแม่พี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้เซลแคทได้เด้อค่ะ เวลามีรถสวยๆเข้ามานะคะพ่อแม่พี่น้องก็จังสิบ่ได้พลาดกันนะคะสำหรับมื้อนี้นะคะเซลแคทก็ต้องขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ